สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar ครับ ก็วันนี้มีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับผมเป็น ISUZU D-MAX All New X Series ครับคันนี้ครับพี่ๆ เปิดราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น X Series ปี สองพันยี่สิบสอง สังเกตยังไงครับ กับปี สองพันยี่สิบสอง ก็คันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าเขี้ยวสั้นนะครับ แล้วก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างรุ่นท็อปทั่วๆไปนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับเขี้ยวสั้นๆ สีแดงทึบๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาตัดโลโก้ที่เป็นสีแดงสว่างๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะครับ พร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight อ่า ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกก็คือจะอยู่ คู่กันอยู่แล้วนะครับผม มาพร้อมกับกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยก็ก่อนที่จะไปดูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู เครื่องยนต์ก่อนได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ ว่าจะสวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็คันนี้รถเลขไมล์น้อยด้วยนะครับ อ่า รถปียี่สิบสอง เห็นว่าเลขไมล์น่าจะประมาณ สามหมื่น โล แล้วก็ดู ว่ารถ สามหมื่น โลนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า อ่า แล้วก็ดูว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ ก็คันนี้ก็รถเดิมๆนะครับผม เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย เดิมๆเลย ระบบ อี จี อาร์ ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีสายอันนี้มาอย่างเดียว อ่า แล้วก็แปลงใส่อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเขาต่อท่อลมวัด boost มานะครับ ส่วนน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส ต่างๆ ก็คือมีให้เรียบร้อยนะครับ คันนงคันหน้าแผ่นเพงแผ่นเพจต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับนี่ อ่า รอยมาร์ครอยจุดต่างๆนะครับ อยู่ครบเหมือนเดิมครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นในส่วนของเรื่อง ล้อแม็ก ก่อนเลย เราได้ทำการแถมให้แล้วนะครับ แถมเป็นล้อแม็กใหม่ยังใหม่เป็น ที อี สามเจ็ดหก รูนะครับผมสีดำยอดแดงนะครับ ขนาดยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า ขอบ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับผมยางเป็นยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงล่างก็สวยๆครับผม แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็จะมีโลโก้ตัว X แบบนี้นะครับ อ่า เป็นสีดำตัดกับสีแดงตามดีไซน์ของเขานะครับผม ไฟเลี้ยวมุมกระจกครับ ชุดสเกิร์ตด้านข้าง คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งครอบมือเปิดนะครับ เป็น X Series ทั้งหมดเลย นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็จะเป็นแคปเปิดนะครับผม นี่เลย ก็จะมีเป็นพวกงาน จุดต่างๆนะครับ ที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงนะครับ อ่ากระจกไฟฟ้านะครับผม ตรงมือเปิดอะไรต่างๆก็ดีไซน์มาสวยเลี่ยมเลยนะครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีแดง อ่า สวยใสตามสไตล์ X Series นะครับ อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ ส่วนของลูกกระบะนะครับ อันนี้ก็คือเขายังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มานะ ถ้าต้องการแม็กไลเนอร์หรือว่าให้เก็บตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะครับ อ่า ชุดล้อเหมือนกันทั้งหมดนะครับผม เป็นล้อน่าจะขนาดประมาณ แปด นิ้วครึ่งถึง เก้า นิ้วนะ โดยโดยประมาณนะครับผม เพราะว่าล้อมันเสมอสมล้อพอดีนะครับ เป็น หก รูตรงรุ่น แล้วก็จะมีในส่วนเรื่องท่อนะครับ จะเป็นท่อเลส อ่า เป็นท่อเลสนะครับ ออกตรงไหนเอ่ย อ่า <laughs> ออกตรงนี้เลย ท่อเลสออกท้ายนะครับผม ท่อเลสออกท้ายนะครับ อ่า ชุดสเกิร์ตด้านท้ายก็สวยๆเลยนะครับ พวกช่วงลงช่วงล่างอะไรก็สวยๆทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องไฟท้ายนะครับพี่ๆ ไฟท้ายก็ยังไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะ อ่า ไฟท้ายไม่มีบิ่นไม่มีแตก สวยๆนะครับ โลโก้ X Series ต่างๆอยู่ครบนะครับ รวมไปถึงฝาท้ายนะครับผมเขาก็จะมีสติกเกอร์คาดแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นกล้องไฟหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ลองแพนดูด้านนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปรับชมภายในพร้อมๆกันว่ามีออปชันอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาหนึ่งดอกแบบนี้นะครับ ภายในก็คือจะคุมโทนดำทั้งหมดเลย อ่าขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน นี่สวยใสทุกจุดนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวดูราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ฝั่งนี้เดี๋ยวให้ดูแต่ข้างบนพอนะครับผม ข้างล่างเดี๋ยวอาจจะเผื่อติดชื่อลูกค้านะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จดทะเบียนตุลาปี หกห้า เป็นรถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงมาเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นด้านหน้านะครับผม นี่เลยแรงแต่นี้เลยเขาจะมีเป็นโลโก้ตัว X นะครับ สีแดงไล่เฉดมาจนดำนะครับ อ่า แล้วก็ไล่เฉดมาเรื่อยจนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นสีแดงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ร่องรอยต่างๆนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ให้สัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม แล้วก็จะมีตำหนิตรงเพดานด้านบนนะครับผมเนี่ยเป็นรอยเจิมจางๆและนะครับ เพราะว่าผ้าหลังคาเขาก็จะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ดูได้แบบทุกซอกทุกมุมนะครับ มีกระจกสองหน้าให้สองด้านนะครับ ตรงที่บังแดดนะครับ อ่ะ แล้วก็ภายในนะครับ จะมีเป็นจอเครื่องเล่น แล้วก็จะมีในส่วนเรื่องกล้องถอยหลังนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม เราก็สามารถตั้งค่าได้นะ ที่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เส้น เส้นกะระยะ อ่า เรียกถูกแล้วในเส้นกะระยะเราสามารถเปิดได้ปิดได้นะ อันนี้ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าบางทีบางท่านอาจจะงงหรือว่ากะไม่ถูกก็ปิดไปได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะไม่มีเส้นกะระยะขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าตั้งค่าของเดิมโรงงานเขาก็จะให้เส้นกะระยะมาด้วย <laughs> นะครับ อ่าแล้วก็จะมีในโหมดของเนี่ยพวก Android Auto Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ อ่า วิทยุบลูทูธต่างๆนะครับ iPod ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม อ่า ระบบแอร์ปรับจูนมือนะครับ ระบบแอร์จูนมือ แล้วก็ต้องช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ช่องชาร์จไฟตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับผม ช่องวางแก้วเก๊ะเก็บของต่างๆ มีครบนะครับ และที่สำคัญคันนี้เข้าเช็คระยะศูนย์ให้แล้วนะครับผม เข้าเช็คระยะทางเราไปเข้าศูนย์มาให้ ระยะต่อไปเข้าที่ สี่หมื่น โลได้เลย ถามว่าทำไมต่อไปเข้าที่ สี่หมื่น โล เพราะตอนนี้เลขไมล์ปัจจุบันครับ อ่า ข้ามมาดูกัน เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ สามหมื่น โลนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อย กว่าโล นี่เลย แล้วก็ตรงเรือนไมล์ก็คือจะเป็นเรือนไมล์ซิ่งซิ่งของ X Series นะครับ สวยๆ งามๆ แบบนี้ นี่ โอเคครับผม แล้วก็มีวัดบูธมาตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวแพนย้อนกลับไปได้เลยนะ นี่ร่องรอยขูดขีดนี่คือแทบไม่มีเลยนะครับ คุณลูกค้าทุกท่าน อ่ารถเดิมสวยหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้พวกสีเสืออะไรต่างๆเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะ อ่า แล้วก็วันนี้มันเหลืออยู่สี่เก้าเก้านะครับผมรถใหม่ก็น่าจะรวมๆแปดแสนเหมือนกันนะ อ่า ก็หายไปน่าจะเกือบสามแสนนะครับ อ่า มาดูใบเข้าศูนย์กันต่อ นี่จะเป็นใบเช็คระยะเข้าศูนย์นะครับ ตามที่ของ KRsmartCar ไปเข้าศูนย์มาให้แล้วนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะอะไรต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราไปปิดกันด้านหน้าดีกว่านะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ได้ทุกวันนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อเป็นเงินสดครับมีเรื่องพร้อมโอน ซื้อเงินผ่อนต้องการโปรโมชั่น เดี๋ยวจัดให้ทุกๆโปรเลยนะครับผมจะซื้อสดซื้อผ่อนครับ มีส่วนลดให้เหมือนกันทั้งหมดครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้รับชมครับฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ